สรุป quest กิจกรรม Finale Collection Challenge ต้องฟักไข่ด้วยแหละ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็กิจกรรม Finale นะครับก็เริ่มขึ้นแล้วยังเริ่มอีก 5 นาทีนับจากที่ผมทำคลิป <laughs> ก็เริ่มวันนี้แหละ 10 โมงนะครับก็เมื่อวานให้รายละเอียดไปแล้วนะว่าวันนี้ตีบอสจะได้ 5,000 XP ไข่ลดลงครึ่งหนึ่งตอน 10 โมงนะฮะแล้วก็ remote raid pass ได้ 10จากเดิมเนี่ยจะตีได้ 5 ใบ ก็จะเพิ่มเป็น 10 นะครับ แล้วก็มีน้องตัวใหม่นะครับคอโซล่าร่างกาลาเลียนมีร่าง 2 ด้วยนะฮะชื่อ เป็นอะไรอ่ะเป็นผีนะตัวนี้น่าสนใจนะเผื่อไว้ตีบอสได้นะครับมี shiny ด้วย นะครับตัวอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับเราอธิบายไปเมื่อวานแล้วมาดู quest กันดีกว่า quest นะฮะหรือว่า Field Research Task หรือว่างานวิจัยภาคสนามนะครับก็คือ quest จากการหมุนเสา นะฮะถ้า มันบอกว่าจับโปเกมอน10 ตัวเนี่ยฮะได้จับน้อง ฮาเทน่านี่นะฮะ IV 100อยู่ที่369นะครับ ฟักไข่3ใบนี่เจอ นะฮะหนูผีนรก เก่งมากนะฮะมอเปโก IV 100ที่832นะครับ นี่ฟักไข่3ใบนะ ฟักไข่1ใบจะได้ Stardust 750หมุนเสาหรือโปเกต็อป10 ครั้ง นะครับก็จะได้น้อง สวัส เดลนะครับซีวัดเดลนะครับ IV 100ที่418ตัวนี้เก่งอยู่นะเอาไป PVP ได้อยู่นะครับตัวล่าง3มั้งนะครับ แล้วก็จะมี quest จ่ายตังกี่บาทเนี่ย ไม่เห็นราคาเลยนะครับ quest จ่ายตัง quest จ่ายตัง quest จ่ายตังเดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ นะฮะ มีขาย5 เหรียญนี่ ก็แพงอยู่นะ เท่าไหร่อ่ะ อ้าวแล้วมือถือผมไปไหนวะเนี่ย นะครับประมาณ5 เหรียญ5 เหรียญ5 35ประมาณ น่าจะขาย99 บาทแหละครับ quest ก็หมุนเสา5 ครั้งจะได้สโมลีฟนะครับ หมุนเสาหรือยิมนะ จับโปเกมอน10 ตัวจะได้ราสเบอร์รี่5 อันนะฮะฟักไข่จะได้ พาซิเมียนนะครับ จับโปเกมอน15 ตัวได้ภายในเบอร์รี่นะครับแล้วก็เอาชนะบอสจะได้จับฟาลิงรางวัลใหญ่จะได้ XP 2,500 Stardust 1,000 แล้วก็ได้ท่า pose นะท่า pose ก็ประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครไม่เอาท่า pose นะครับก็ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ99 บาทกับท่า pose ก็แล้วแต่ นะครับ Collection Challenge นะฮะก็มีจับกูคีนะฮะกาลาเลียนสโลโปก นี่ให้ฟักไข่ด้วยโหดว่า ให้ฟักไข่จากกาลาเลียนสโลโปกให้ฟักไข่แล้วได้สกาลาเลียนสโลโปกซึ่ง ฟักไข่แล้วได้กาลาเลียนสโลโปกเนี่ย ต้องไข่7 โลด้วยนะโอ้ยโหดว่ะโหดโหด แล้วก็น้องจับน้องสโกเวตนะครับ สองตัวนี้จับตัวนี้ฟักไข่นะครับ reward ได้ XP 3,000 สับปะรดเงิน1ลูกนะครับ สกอร์บันนี่ก็จับนะฮะกาลาเลียนโพนิตะ ฟักไข่นะครับแล้วก็สกอร์เวิร์ดนะครับ reward ใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้ยมัน เพมเยอะอย่างงี้วะเนี่ย <laughs> อันที่3ให้จับซับโบแล้วก็ฟักไข่ให้ได้กาลาเลียนซิกแซกกูน นะฮะแล้วก็สกอร์เวิร์ดนะครับ reward ใหญ่ XP เหมือนกันนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือฟักไข่ให้ได้น้องกาลาเลียนคอโซล่า XP 6,000 แล้วก็ rare candy นะครับ แล้วก็ยังมี season นะครับ Exclusive Special Research มาแล้ว นะครับซึ่งคุณต้องไปทำนะ ทำ quest ให้เสร็จก่อนนะซึ่ง quest ที่จะต้องทำให้เสร็จก็คือต้องตีซากากิให้เสร็จ นะครับ ชื่อนี้เลยเนี่ย Galar Calling ภาษาไทยคือ เสียงเรียกหาจากกาล่านะครับ ซึ่งคุณต้องเอาชนะแก๊งล็อกเก็ตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอาชนะบอสให้ได้ นะครับแล้วก็ถึงจะมี quest อื่นแล้วก็ถึงจะได้มาถึงอันนี้ นะครับถึงจะจบ quest Galar Calling นะครับ เนี่ยก็เล่นกับโปเกมอน เล่นกับ buddy 5 ครั้งเล่นกับ buddy ก็ ถูถูถูตัวน้องเขานะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นให้ดูแล้วกัน นะครับ ถูที่ตัวน้องเป็นจังหวะจังหวะนะครับ มันถึงจะจนน้องพอใจ แล้วก็โปเกบอล15 ลูกนะฮะถ่ายรูปโปเกมอน buddy 5 ครั้งจะได้ Great Ball ได้หัวใจจาก buddy 25 อันนะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับก็คือสลับ buddy แล้วก็ทำไปแล้วกันนะครับก็จะได้3 5 15ก็10ตัวก็น่าจะได้แล้วนะครับ จะได้ Ultra Ball 15 ลูกนะครับวันเดียวเสร็จนะฮะ คือถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงก็ลอง search หาในช่องมีให้หมดนะครับ reward ใหญ่จะได้ XP 4,000 นะฮะ Stardust 2,000 แล้วก็เครื่องฟักไข่ และหน้าสุดท้ายของ Galar Calling นะครับ claim reward นะฮะ ก็จะได้ candy ของกูคีสกอร์บันนี่แล้วก็ซับโบนะฮะรางวัลใหญ่จะได้ XP 5,000 Stardust 2,500 แล้วได้กาลาเลียนเนียดนะฮะ ก็หา shiny ให้ได้นะครับนี่ shiny คอโซล่ากับ เรจิเอลิคิสเรจิดาโก้นะครับ ก็ใครดูช่องนี้ก็ขอให้ได้โชคดีนะฮะถ้าใครกดไลค์คลิปนี้นะฮะขอให้ได้ shiny เยอะๆอย่าลืมนะฮะตัวพวกนี้คือฟักไข่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ